ฮายจะมาเล่นกันมาทุกคนกี้
อะไรนะครับ
ฮายจะมาเล่นกันมาทุกคนกี้
อ๋ออะไรนะครับขออีกที
เฮ้ยพอแล้วนะครับแหม
อ๋อเหรอครับ
พูดจังเลยเหนื่อย
ก็ผมไม่อยากเอาอ่ะเพราะก็จะให้ไว้อยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ให้แบบนั้นเขาแบบให้เหมือนคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ให้แบบให้อย่างนั้น
แล้วทำไมต้องพูดแบบญี่ปุ่นด้วยครับ
เอ้าพูดให้มันเข้ากับเมนูที่เราจะทำกันวันนี้ครับผม
เอาที่น้องพอสบายใจเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทักทายเพื่อนๆก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
แล้วทำไมต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับขออีกทีนึง
เอา ให้มันเข้ากับเมนูที่ทำกันวันนี้ครับผม
แล้วรู้แล้วเหรอครับว่าเมนูวันนี้คือเมนูอะไร
รู้แล้วครับ
มันคือเมนู
นิชิกิทามังโงะครับผม
ขออีกทีสิ
นิชิกิทามังโงะครับผม
อีกสักที
นิชิกิทามังโงะ โอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยพอแล้ว
แล้ว อ๋อนิชิกิทามังโงะนี่เป็นอาหารญี่ปุ่นเหรอครับ
แหม นิชิกิทามังโงะเป็นภาษารัสเซียป่ะครับแหม
ตกลงภาษารัสเซียเหรอครับ
ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อภาษาญี่ปุ่น อ๋อนิชิกิทามังโงะ
ครับผม
โอเคครับแต่พี่เพิร์ทยังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่านิชิกิทามังโงะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
คุณไปดูเลยครับผม
โอเคครับงั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ไป
อยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเชฟเอครับ
ห้องครัวตัวน้อยครับผม
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
น้องปอครับ
ครับ
เมนูของพวกเราในวันนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
เมนูนิชิกิทามังโงะครับผม
ใช่แล้วครับน้องปอเคยเห็นไหมครับว่าหน้าตาเป็นยังไง
ถูกต้อง
ไม่เคยเลยครับ
พี่เพิร์ก็ไม่เคยเหมือนกันครับผมได้ถามเนี่ยครับ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรารีบไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปดูวัตถุดิบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเริ่มลงมือทำขั้นตอนได้เลยครับเชฟ
ได้ครับโอเคเราเริ่มจากไข่ต้ม
ครับ
ได้ครับ
4-5 ฟอง
อืม
นิชิกิทามังโงะเป็นขนมเหมือนขนมทานเล่น
เป็นขนมเหรอครับ
ครับ
ครับ
ไข่ต้มเป็นขนมเหรอ
ก็ไม่เชิงว่าขนมแต่ก็เป็นของทานเล่น
เป็นอาหารทานเล่นที่ไม่ใช่มื้อหลัก
ใช่ไม่ต้องทานกับข้าว
ครับ อืม
นะครับโอเค วัตถุดิบหลักเลยเราใช้ไข่ต้มแต่
ครับ
ครับ
เราจะต้องแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาว
แล้วจะ
โอ้โ
นะครับ
แยกยังไงครับเชฟ
ห
เราผ่าเลยครับนะเริ่มนะ
อืม ครับ
ครับ
มีไข่ต้มมีน้ำตาลมีเกลือ
ครับ
ครับ
นะครับมีผักเอาไว้แต่งเติมนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ
ครับ
โอเคผมจะแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาว
ให้เชฟทำให้ดูก่อน
ครับ
อันนี้คือถ้าเราทำเละก็ได้ใช่ไหมครับแต่ให้มันแยกกันระหว่างไข่แดงนะ
ใช่ครับต้องแยกกันถูกต้องเลย
ปึ๊บ ว้าว
ครับไข่เราต้องเช็ดเอาไข่แดงออก
โอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห ออกให้หมดเลยเหรอครับ
ครับอย่าให้มีไข่แดงปนไปเท่าไหร่ เราจะแยกกันอันนี้คือไข่แดงฝั่งนี้นะ
ครับ
ครับ อ๋
โอเค
ไข่แดง
อ
เอาไข่แดงมาไว้ฝั่งนี้ได้นะครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
เราจะทำแบบนี้ทุกลูก
ได้ครับ
ทุกลูกเลย
ครับผมอ่ะ ช่วยกันนะเดี๋ยวจะ
ได้ครับมา
ได้ครับ
ค่อยๆปอกให้นะครับ
เช็ดมือก่อนโอเคครับ
จากนั้น
อืม
เราจะต้องบี้
ไข่ขาวเหรอครับ
ไข่ขาว
โอเค
เอาแบบไม่ต้องเยอะมากก่อน
ได้ครับ
เราจะค่อยๆบี้ ขยี้ไข่ขาวให้มันทะลุลงไปเลย
ครับ อืม เขาเป็นเศษเล็กๆลงไป
ให้เป็นเศษเล็กๆลงไปนะครับ
ครับ โอ้
โอ้โห
เป็นไง
<laughs> อ่าครับ
เห็นไหมค่อยๆลงไปแล้ว
นี่ก็จะเป็นเศษเล็ก
โอ้โห
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ๆนี่อย่างนี้
เห็นไหมครับ นี่เขาก็ติดอยู่ตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆบี้ลงไปอีก โอเค
ครับ
ส่วนหนึ่งเห็นไหมครับแล้วก็เขี่ยออกซะ
อ่า โอเค
อันนี้เราจะได้ไข่ที่ค่อนข้างมีเนื้อ ละเอียดเนียน
เนียนแล้วก็ละเอียด
ครับ
อ่า
แบบนี้ครับทำเรื่อยๆเลย
ครับ โอเคครับ
จะลองดูไหมน้องเพชร
ได้ครับขอลอง
โอเคครับเราจะทำแบบนี้จนหมด
ครับ
ไข่ขาวจะยากนิดนึงใช้เวลาหน่อยส่วนไข่แดงจะง่ายมากนิดเดียว
ฮะ ครับ
ครับ
นะครับ ไหวไหม กดใช้น้ำหนักกดเลย
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเอาไข่ขาวกับไข่แดงขูดในตะแกรงนะครับก็เป็นแบบนี้แล้วนี่ละเอียด
อ่า
อือหือ
เป็นฝอยๆ
มากๆเลย
ครับ
เลย
เสร็จแล้วทำไงต่อดีครับเชฟ
ละเอียด
จากนั้นไข่ขาวเราจะโรยเกลือ
ครับ
คือไข่ขาวจะเค็ม
ครับอันไหนคือเกลือครับ
ไข่แดง อันนี้เกลือ
อันนี้เกลือ
ครับอันนี้น้ำตาลไข่แดงจะโรยน้ำตาล
ไข่แดงจะโรยน้ำตาลใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับโรยเกลือระวังนิดนึงอันนั้นเทคนิคการโรยเกลือก็คือต้องใช้นิ้วหยิบ แล้วโรยโปรยใช่ท่านี้เลยถูกต้อง
ครับผม
โรยไป อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทำไมต้องโรยสูงขนาดนี้
โอเคพอแล้วพอแล้วครับ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวจะเค็มเกิน
<laughs> ไม่ได้เค็มเกลือนะครับเค็มมือ
<laughs> จากนั้นโรยน้ำตาลครับ
อ๋อ
น้ำตาลจะเป็นเม็ดเม็ดมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะลองโรยดูนะ จะ
ครับผม
ลงไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมลงไหม
ลงครับผม
ลงนะ
แล้วให้มันแบบว่าไอ้นี่จากแขนลงไป
เดี๋ยวนะครับ ติดแถวนี้หมดเลย
คือว่าน้ำตาลจะเค็มด้วยครับผมเค็มข้อศอก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่อะไร
<laughs> ครับเสร็จแล้วไงต่อครับเชฟ
ครับเดี๋ยวเราชิมนิดนึงว่ามัน ไม่ค่อยหวานครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำตาลอีกหน่อยครับผม
ตอนนี้ใส่เกลือเองนะเอ้ยใส่น้ำตาลนะน้ำตาล
น้ำตาลครับผม
น้ำตาลเหรอ
น้ำตาลครับ
โถไม่ฮาเลยผมคิดว่าเชฟจะทำอย่างนี้ด้วย
เอาเหรอ
โอ้ถ้าเชฟเล่นด้วย
เชฟต้องทำด้วยครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
สุดยอดมากครับผม
เดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับ เอาละ
ครับ
โอเคหลังจากที่เราคลุกสองอย่าง
ฮะ
เราจะปั้น
ครับ
ปั้นอะไร
ไข่
ใช้มือปั้นอย่าง
ครับ
ขาวก่อน
เงี้ยเหรอครับ
เราจะทำให้เป็นโรครับ
ครับ
โดยใช้ผ้าผืนนี้
อ๋อซึ่ง ใช้ผ้าผืนนี้
ใช่ครับเป็นตัว
ครับ
ซับนะครับ เราจะเอามาวางไว้
ถ้าใครไม่มีผ้าขาวบางใช้เป็นผ้าขาวม้าแทนนะครับผม
ได้ครับ
ก็จะเป็นลายสกอต
ถอดมาแล้วเอามาพันเลย
ครับอันนั้นปูนอนเลย
ครับผม
นะโอเคความยาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็
อืม อ๋อนี่คือเวลาคนญี่ปุ่นว่างๆก็มานั่งบี้ไข่แล้วก็มาทำอย่างนี้กินกันเลยนะ
ใช่ครับคนญี่ปุ่น
เขาว่าง
<laughs> น้องมีขายตรงนี้
เขาว่างมากเลยครับเนี่ย
ครับ
สุดยอด
ทำให้มันเป็นปั้นๆ
เรื่องปั้นปั้นบี้บี้เดี๋ยวเขาจะไม่ยุ่งแล้วกันเนาะ
ครับ
มันไปให้เชฟทำดีกว่า
ครับผม
ครับ
นี่ใช้พลาสติกแรปครับ
ได้ครับวันนี้
ช่วยหยิบให้
ครับผม
ขอพลาสติกรับหน่อยครับเสก
หน่อยครับ
โยโย
ไม่ใช่รับยังไงครับเสกมาเสกมาบริด
ครับผม
โอเค ตัดเลยครับรูด
ครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
เอาทุกเม็ดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีที่รูดได้ปกติไม่เคยใช้แบบนี้
ที่ไม่ทำเพราะไม่รู้ใช่ไหม
ครับผม
ครับ เราจะเอาไข่แดง
แล้วไข่แดงไม่มีน้ำเหรอครับ
ไม่มีครับจะแห้งกว่า จากนั้นตรงนี้นะ
อืม
ครับ
เขาน่าจะเริ่มเซ็ตตัวไปบ้าง
อ่าเริ่มเป็นก้อนมากขึ้นกว่าเมื่อกี้
ใช่มากขึ้นนะครับหยิบอันนี้
ยอด
อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆ มาวางไว้ตรงกลาง
โอเคครับ
อ
เห็นไหมื
ม
นะครับ จากนั้น เราก็จะ
หมุนเข้าไป
โอ้แตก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  โอ
แตกแล้ว
้
แตกไหม
นิดหน่อยครับผม
ว้าว
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อครับเชฟ
ขั้นตอนต่อไปเราไปนึ่งครับ
ก็คือนึ่งในหม้อนึ่งเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานึ่งเจ้านิชิกิทามังโงะกันต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราคงต้องพักการทำอาหารไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องสาวคนสวยของเพิร์ทรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับในช่วง
ครับ
Little News
Little News
ช่วง Little News
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Little News กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ ในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้ทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลียได้ง่าย Little News ในวันนี้มีวิธีการคลายร้อน โดยไม่ต้องพึ่งน้ำแข็งใสหรือไอศกรีม ให้เสี่ยงต่อความอ้วนมาฝากกันค่ะ ผักและผลไม้ที่จะช่วยคลายร้อนนี้ หลายชนิดอาจจะเป็นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เช่น แตงกวาที่ช่วยลดความร้อนทำให้ร่างกายสดชื่น แตงโมและแคนตาลูปมีส่วนประกอบของน้ำสูงถึง95% ซึ่งสามารถทดแทนน้ำในร่างกายที่สูญเสียไป เนื่องจากอากาศร้อนได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ยังมีส่วนช่วยลดการอักเสบจากการเผาไหม้ของแดดในหน้าร้อน นอกจากนี้เรายังควรเลือกรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและมีส่วนประกอบของน้ำมาก เช่น สลัดผักผลไม้ และควรดื่มน้ำเปล่าวันละ 8-10 แก้ว หากร่างกายต้องการความสดชื่น ก็ลองเพิ่มน้ำดื่มจากผลไม้สด รวมไปถึงน้ำสมุนไพรอย่างน้ำเก๊กฮวย น้ำใบบัวบก หรือน้ำกระเจี๊ยบ เท่านี้ก็จะช่วยคลายร้อน คืนความสดชื่นให้กับร่างกายแล้วล่ะค่ะ ร้อนๆแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ส่วนน้ำสมุนไพรที่แนะนำไป ถ้าเลือกแบบหวานน้อยด้วย ก็จะดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Little News แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับในช่วง
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่ 2 ครับ
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่2 ครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมจะเอาเจ้านิชิกิทามังโงะของเราเนี่ยไปนึ่งในหม้อนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ครับ
พร้อมแล้วนะ อันนี้ร้อนนะครับระวังนิดนึง
โอเคครับ อ๋ออันนี้ก่อนนึ่งเราต้องทำให้น้ำเดือดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จากนั้น ใส่ไปทั้งหนึ่งอันเลย
ครับ
และพร้อมกับนำไปนึ่ง
ครับผม
ประมาณ10 นาทีครับ
ประมาณ10นาทีใช่ไหมครับโอเคครับดังนั้นเดี๋ยวประมาณ10นาทีเรากลับมาเจอกันครับหลังจากผ่านไปประมาณ10นาทีนะครับเราก็ได้นิชิกิทามังโงะของเราที่หลังจากนึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วครับอยู่ใน
ครับไม่นานครับ
ครับ
นี้เลยงั้นเปิดเลยไหมครับ
โอเคมาเดี๋ยวเปิดให้
โอเคครับเปิดเลย
ฟู
เย
ร้อนนะครับ
้ อยู่ในนี้แล้ว
ตอน
เหมือนข้
สุกแล
นี้
้
าวโพดหวานเลยนะครับเนี่ย
ว
เรานิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม
นึ่งครับ
แล้วเราก็จะแกะออกมา ร้อนหน่อย
ครับไม่หน่อยครับร้อนมากเลยครับเชฟ
ร้อนมากเลย
จริงๆถ้าไข่ต้มสุกอยู่แล้วนี่เรานึ่งเพื่ออะไรครับผม
นึ่งเพื่อให้เขาเซ็ตตัวครับ
แล้วทำไมเราไม่แช่ตู้เย็นนะครับ
อืม
นั่นน่ะสิ
ครับแช่มันเย็นครับเราต้องการนึ่งให้ร้อน
เราต้องการร้อนๆใช่ไหมครับผม
ใช่
อ๋อต้องกินแบบร้อนๆ
ถามไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
เรียบร้อย
ฮะ
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
อ้าวทำไมเราต้องแต่งอะไรหน่อยเลยครับเชฟ
กลับบ้าน <laughs> ไม่ครับเดี๋ยวเราจะหั่นนะครับ
ครับ
ครับผมซึ่งเราต้อง
หั่น
เชฟมีมีดไหมครับ
เสกมีดก่อนครับ
โอเคครับพอเสกมีดไหมครับ 3 2 1ฮยาเสกมีดมาเลย
เสกมีดเลยครับ
ครับผม
ฮยานี่
ย่า สุดยอดเห็น
<laughs> เราจะหั่นเสิร์ฟนะครับชิ้นแรก
ครับ
เอาไม่หั่นอาหารแล้วครับหั่นเสิร์ฟทำไม
ทีแรกนั่นเราไม่ใช้ใช่ไหมครับผม
ชิ้นแรกไม่ใช้
อุ้ยข้างในน่า
นะครับ
อุ้ย
รักจังเลย เหมือนขาวๆชมอาหารครับผม
ชมผมหรือเปล่า โอเคครับ
ชมเชฟไปเลยครับผม
ได้ครับ
ครับ เห็นพกมีดอย่างนี้ไม่บอกว่าเชฟว่าเป็นยากุซ่านะ ใหญ่อย่างกระดาบ
แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟ
อ๋อหั่น2ชิ้นแต่ชิ้นนี้หั่นเก็บไว้ที่เดิม
หั่นสองชิ้นแต่ว่าเอานี้ไปเสิร์ฟใช่ไหมครับผม อ๋อ
ระวางข้างหน้าอย่างนี้โอเคครับเชฟ
ครับผม ครับแต่งหน่อยเพื่อความสวยงาม
ครับผม
ครับ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จจริงๆ
เสร็จแล้วครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนิชิกิทามังโงะของพวกเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวพอให้ทุกคนดูชัดๆดีกว่านะครับว่าน่าทานขนาดไหนครับนี่
ครับผม
ครับ
เลย
นี่
และนี่นะครับก็คือเมนูนิชิกิทามังโงะนั่นเองครับพอช
ครับผมจะเรียกชื่อว่าไข่นุ่งปรุงรสครับผม
ไข่นึ่งปรุงรสครับพอช
แหมหน้าตามันช่างน่ากินซะเหลือเกิน
ใช่นะครับเดี๋ยวได้ทานแน่นอนครับพอชแต่ว่าต้องใจเย็นๆก่อนนะครับยังไงก็ตามสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเชฟเอมากๆเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณครับเชฟเอ
ครับ โอเคครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับและสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รอพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วง Cooking Tips
Cooking Tips
ไข่นุ่งปรุงรส
ไข่นึ่งปรุงรส
ช่วง Cooking Tips เพิร์ดพอดวันนี้ว่างไหมจ๊ะ
ว่างครับมีอะไรเหรอครับคุณแม่
จะออกไปข้างนอกเหรอครับ <laughs> เปล่าจ้ะแม่จะให้ช่วยทำความสะอาดบ้านซะหน่อยนะ
อ๋อพอดนึกขึ้นได้พอดีเลยว่าต้องทำการบ้านนะครับ
แหมแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าว่างนะ
อ้าวก็พอดเพิ่งนึกขึ้นได้นี่นา
พอพอพอเลยมาช่วยกันทั้งสองคนนั่นแหละนะ
โอ้ยก็ได้ครั
ก็ได้ครับงั้นพอดเก็บกวาดในบ้านนะส่วนเพิร์ดไปช่วยแม่เก็บล้างในครัวจ้าครับ
บ ครั บ
จะให้เพิร์ดทำอะไรเหรอครับแม่ เพิร์ดช่วยล้างกาต้มน้ำให้แม่หน่อยนะแม่ใช้ต้มน้ำใส่กาแฟให้คุณพ่อเขาบ่อยนะมันคงสกปรกแล้วช่วยหน่อยนะลูกนะ ได้เลยครับ โอ้ย จะล้างยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยไม่ออกเลยอ่ะอุ้ยแม่ครับไอ้ขาวๆที่อยู่ข้างในมันขัดไม่ออกเลยอะครับทำยังไงดีครับแม่จะบอกเคล็ดลับดีๆให้ฟังนะเวลาใช้กาต้มน้ำไปนานๆจะเกิดจุดขาวๆซึ่งเกิดจากตะกรันคาร์บอเนตก่อนอื่นให้นำน้ำผสมกับน้ำส้มสายชูแล้วต้มให้เดือดประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่อยเช็ดทำความสะอาดเพียงเท่านี้กาต้มน้ำก็จะกลับมาดูใหม่อีกครั้งแล้วล่ะนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเพิร์ดลองทำดูดีกว่าจ้าเอาให้สะอาดเลยนะครับ
<laughs> นี่เสร็จกันหรือยังครับเพราะหิวข้าวแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วล่ะจ้าอ๋อพอชมาพอดีเลยดูนี่สิ
ฮะ อะไรอะพี่เพิร์ดเอากาต้มน้ำมาโชว์ทำไมอะ
อ๋อนี่ไงก็พี่จะบอกว่ามันเป็นยังไงไงสะอาดไหมล่ะ
อ๋อ โอ้ล้างแล้วมันก็ต้องสะอาดอยู่แล้วสิพี่เพิร์ดเนี่ยตลกดีนะ <laughs> ไปรอข้างนอกดีกว่า
ฮะ อ้าว อ๋อ เฮ้ยแม่ครับวันหลังให้พอชมาล้างเองบ้างนะครับจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเลยกว่าจะล้างสะอาดเนี่ย <laughs> จ้าจ้า เคล็ดลับดีๆแบบนี้เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะจ๊ะ
ฮ่า การได้กินของอร่อยในทุกๆวันหยุดนี้เนี่ยมันเป็นความสุขของชีวิตจริงๆนะคะเนี่ยพี่เพิร์ด
แล้วทำไมอยู่ดีถึงพูดซะปลงชีวิตขนาดนั้นนะครับ
อ้าวพี่เพิร์ดไม่เข้าใจเหรอครับการได้กินของอร่อยเนี่ยมันคือความดีงามของชีวิตนะครับผม
ใช่ครับไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจยังไงครับนี่พี่เพิร์ดไม่เข้าใจความอร่อยของการกินเหรอครับเนี่ยฮะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมพอต้องเวอร์ขนาดนี้ครับ
เนี่ยพี่เพิร์ดไม่เข้าใจเนี่ยครับ
ยอมรับเลยครับว่าไม่เข้าใจแต่เป็นว่าเดี๋ยวเรามาบอกลาเพื่อนๆก่อนดีกว่านะครับก่อนจะบอกลากันวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับกับร้านปฐมซอยทองหล่อ 23 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้พวกเราในวันนี้นะครับแล้ววันนี้ก็คงหมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับผม
ตามวันเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างของทั้งสองคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย นิชิกิทามังโงะ
นิชิกิตะโม
นิชิโกะทามังโงะ
นิชิกิเน่นิชิกิตะโม
เน่นิชิกิทามังโงะ
ตรงภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ภาษารัสเซียมั้งครับแหม
ภาษารัสเซียเหรอ
รัสเซีย
รัสเซีย
ญี่ปุ่น
นะ อันนี้คือ
สองครับ
อ่ะ